I know you got me fucked up, let me show you what's up. Cause enough is enough. I'll take a face full of pavement just to make a statement. I know there's no turning back.
ครั้งหนึ่งมีหญิงผู้หนึ่งจากตระกูลฮั่นได้ตกหลุมรักอสูรเสาที่สิบหกเซฟา เซฟาได้กล่าวว่า หากเจ้าตกหลุมรักข้า เจ้าจะให้กำเนิดลูกแฝดสองคน หญิงและชาย ลูกสาวของเจ้าจะต้องมาเป็นเจ้าสาวคนต่อไปของข้า และอยู่กับข้าชั่วนิจนิรันดร์ ส่วนลูกชายจึงได้ใช้ชีวิตอยู่บนโลก โดยไม่รู้การมีตัวตนของฝาแฝดสาว ยามใดเจ้าสาวปรากฏ ข้าจะมาทวงคืน สืบไป เพื่อหลีกหนีโชคชะตาที่ถูกกำหนดเอาไว้แล้ว เขาจึงได้พยายามฆ่าลูกสาวของตัวเอง แต่ทว่าสาวกของอสูรเสาที่สิบหกดันมาพบตัวเข้าซะก่อน เขาจึงถูกกำจัดในข้อหาทรยศ หลังจากนั้นน้องสาวของหานเซี่ยวก็ได้ถูกอสูรเสาที่สิบหกรับเลี้ยงดู และสาวกของอสูรเสาที่สิบหกก็ได้พลังปีศาจเป็นของรางวัล ก็แค่นี้แหละไดอารี่ของไอ้ผู้อำนวยการปีศาจบ้านั่น เขาก็แค่ไม่ชอบที่ตระกูลฮั่นไม่ยอมรับเลือดของปีศาจก็แค่นั้น พอเธออ่านหนังสือเล่มนั้นจบ quest ของฉันมันก็ดำเนินต่อไปแล้วล่ะ ฉันละบอกตรงๆนะ ฉันไม่ชอบอ่านหนังสือยาวๆเลย ไม่เป็นไรอยู่แล้ว เพราะว่าฉันชอบอ่านอะไรแบบนี้นะ อาจารย์คะ หนูเห็นอาจารย์ดูรูปปั้นนี้มาตั้งนานแล้วมีอะไรผิดปกติหรือเปล่า มีสิ มันต้องมีอยู่แล้ว มีจริงด้วย โอ้ ห้องลับ ก็ห้องลับจริงๆนั่นแหละ <laughs> เดินมาขนาดนี้น่าจะประมาณ สองถึงสาม ชั้นได้แล้วแหละมั้ง ค่อนข้างลึกพอสมควรเลยแหละ เพราะงั้นมันก็เลยใกล้ถึงแล้ว ถ้าเดาไม่ผิดแล้วก็นะ ที่นี่น่าจะต้องเป็นที่สักการะบูชาอสูรเสาที่สิบหกเซฟา กลิ่นเลือดคละคลุ้งไปหมดเลยครับ อาจารย์คะ อาจารย์หยิบอะไรอยู่อะ ฉันได้เปิดแบ่งปันข้อมูลให้แล้วลองอ่านดูก็แล้วกัน วงเวทบูชายัญสังเวยสิบหกชีวิตเพื่ออัญเชิญอสูรเสาที่สิบหกเซฟา ปีศาจที่ถูกอัญเชิญจะถูกจำกัดเลเวลไว้ที่สิบสองและเปลี่ยนระดับความยากเป็นระดับนรกสูงสุด ปีศาจที่ถูกอัญเชิญจะถูกจำกัดเลเวลไว้แค่สิบสองงั้นเหรอ โห อาจารย์ถ้าเกิดว่าเราอัญเชิญมันได้ เราก็ฆ่ามันได้สิ นี่มันโชคหล่นทับชัดๆ เฮ้ๆ โชคหล่นทับเราคนอื่นตายกันละนาวเลยนะ ใช่ แค่เลเวลสิบสอง แต่ตอนนี้เราไม่มีอะไรเลยทั้งอุปกรณ์และทักษะ ถ้าอัญเชิญมาแล้วก็เราเนี่ยแหละ ตายแน่นอน อ้าว ก็ไม่ใช่ว่าพี่อยู่นี่หรือไงอะพวกผมถึงได้กล้าน่ะ ฟังฉันนะไอ้น้อง เส้นบางๆระหว่างปีศาจที่เราเจอเมื่อกี้กับปีศาจจริงๆน่ะ มันแตกต่างกันแบบมากๆเลยล่ะ เพราะงั้นเราต้องเตรียมพร้อมสำหรับทุกอย่าง เอาไว้เลเวลเราถึงขีดจำกัด dungeon เมื่อไหร่ เราค่อยกลับมาอีกครั้งหนึ่งก็ยังไม่สายหรอกนะ ถ้าจะมากันอีกครั้งหนึ่งคุณต้องชวนผมมาด้วยนะครับ คุณสุภาพสตรี แน่นอนอยู่แล้วที่นี่มีที่พอสำหรับสุภาพบุรุษ ฉันจะจบความฝันนี้แล้วนะ มีใครอยากพูดอะไรอีกไหม มีสิ ฉันมีคำถามนะ มีใครพอรู้บ้างว่าฉันจะได้เจอน้องสาวฝาแฝดคนนั้นหรือเปล่า ฉันไม่รู้หรอกนะว่าเรื่องที่อ่านมาเป็นเรื่องจริงหรือว่าเรื่องโกหกกันแน่ แล้วฉันก็ไม่เข้าใจด้วยว่าทำไมนายถึงอยากรู้ แต่ถ้าเกิดว่านายอยากรู้แล้วแล้วก็ลองบอกฉันมาสิ ว่าวันสุดท้ายก่อนมหาวิบัติจะมาเยือนพ่อของนายทำอะไรอยู่เหรอ เพราะบางทีฉันอาจจะให้คำตอบนายได้ ผมก็ไม่รู้สิครับ ผมไม่ได้สนิทกับพ่อขนาดนั้น แล้วอีกอย่างหนึ่งในสายตาผมพ่อก็เป็นแค่คนธรรมดา เพียงแต่ว่าในวันที่เขากลายเป็นซอมบี้นั้น เขาดูแปลกไปจากซอมบี้ตัวอื่นแค่นั้นน่ะ เขาเป็นแบบไหนเหรอ ซอมบี้ปีศาจหรือเปล่า ถ้าเป็นแบบนั้นนี่โคตรเจ๋งเลยนะ ไม่ ไม่ใช่ เขาไม่ได้กลายเป็นซอมบี้ปีศาจ แต่ว่าร่างกายของเขาถูกปกคลุมไปด้วยบางอย่าง ทำให้เนื้อของเขากลายเป็นสีเขียวแล้วก็สีม่วง มันน่ากลัวมากเลยล่ะ มันน่ากลัวแบบว่าฉันไม่ควรเข้าใกล้เขาแล้วก็ควรหนีไปให้ไกล แล้วในจังหวะนั้นเอง พลังของผมก็ได้ตื่นขึ้น แล้วผมก็ใช้พลังของผมฆ่าเขา บางทีแล้วมันอาจจะเป็นไวรัสชนิดหนึ่งก็ได้นะ <laughs> ไม่หรอกครับ ผมว่าน่าจะเป็นสารเคมีมากกว่า เพราะว่าพ่อผมทำงานอยู่โรงงานเคมีนะครับ โรงงานเคมีเหรอ บางทีอาจจะเกี่ยวข้องกับ quest โรคระบาดนั่นก็ได้นะ quest ระดับ Triple S อันนั้น โรงงานเคมีนั่นน่ะ ฉันรู้สึกสนใจมากเลยนะ เพราะงั้นถ้าวันหนึ่งฉันไปหานายขึ้นมา พาฉันไปหน่อยได้ไหม ได้สิครับพี่ พี่ไป ผมมีคำถาม ถ้าหลังจากนี้ผมถามพี่ในหลาย ๆ เรื่อง พี่จะช่วยให้คำตอบผมได้ไหม ได้สิ ไม่ว่าเรื่องอะไร คำถามเกี่ยวกับข้อมูล หรือความสามารถของตัวเอง ฉันยินดีให้คำตอบเสมอ เออ เฮ้ย พวกมึงมาทำอะไรกันวะเนี่ย เอาแล้วกูอยู่ไหนเนี่ย ขอโทษทีแล้วกัน พอดีฉันแอบวางกับดักเอาไว้ในห้องน่ะ <coughs> ไม่เป็นไรเพื่อนกูติด debuff อยู่ยี่สิบอย่างไอ้เฉิน มึงรีบถอนยาพิษเดี๋ยวนี้เลย ถ้ามึงมาช้ากว่านี้ไอ้หมูกับกูตายแน่ พวกมึงไม่ต้องห่วงนะเว้ย กูช่วยดูดไวรัสให้แล้ว เพราะงั้นพักสักระยะหนึ่งเดี๋ยวก็หาย โอเคปะ เดี๋ยวกูขอไปดูพี่เจียงก่อน เผื่อมีอะไรเกิดขึ้นอีก อ่าฉันไปจริงๆพี่เจียงเขาพยายามจะฆ่านายน่ะ แต่ว่าตอนนี้เขาโดนขังอยู่ในห้องที่นายนอนเมื่อกี้ ฮะ มีเหตุผลให้ต้องทำแบบนั้นด้วยเหรอ เริ่มจากที่ซงเอ๋อเขาอืมพูดอะไรไม่คิดสักเท่าไหร่แล้วฉันก็แชร์วิดีโอโดยที่ไม่ได้ดูให้จบก่อนด้วย มันก็เลยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น นั่นแหละ แล้วเรื่องราวมันก็เป็นไปแบบนั้น แล้วมันก็บานปลายไปใหญ่เลยอะ แล้วจู่ๆพี่เจียงเขาก็ตกมันเป็นบ้าอะไรขึ้นมาก็ไม่รู้ตะโกนเรียกชื่อนายเพราะเขาคิดว่าฉันชอบนาย แล้วเขาก็เลยวิ่งมาจะฆ่านายเพราะเขาชอบฉัน เอ่อ <laughs> เป็นเรื่องที่งี่เง่าที่สุดที่ฉันเคยเจอมาเลยนะเนี่ย ใช่ป่ะ เขาคือแบบโคตรงี่เง่าอ่ะ คือฉันเลยเกลียดเขาอ่ะ อีกอย่างหนึ่งฉันเคยมีเพื่อนนะ เพื่อนสมัยเด็กฉันอ่ะ เคยอยู่โรงเรียนเดียวกันแล้วเขาก็บีบบังคับจนเพื่อนฉันต้องออกจากโรงเรียนอ่ะ ฉันเลยไม่ชอบเขาไง ถ้าทรงเอ๋อไม่ได้ปกป้องฉันอยู่นะ ฉันว่าฉันคงจะโดนเขาทุบตีไปแล้วอ่ะ รู้ไหมการที่ฉันมาติดอยู่ในโรงแรมนี้กับเขา มันยาวนานนับปีเลยล่ะ ฉันน่ะแทบบ้าเลย แต่ว่าโชคดีอยู่อย่างหนึ่งนะ พลังของฉันน่ะมันแข็งแกร่งกว่าเขา ฉันก็เลยปกป้องตัวเองได้ และฉันเองก็รู้สึกดีใจมากที่ในวันนั้นนายมาน่ะ เพราะนายมาช่วยฉันไว้ ช่วยฉันไว้จริงๆ และฉันก็ดีใจมากด้วยที่เพื่อนของฉันเองก็ยังปลอดภัยดี นี่ยังจะกลับมาอีกเหรอ พี่เจียงเขาติดอยู่ในนั้นตั้งนานแล้วนะ เขาคงไม่ตายไปแล้วเหรอ ไม่หรอก น่าจะยังไม่ตาย เพราะว่าไวรัสที่ฉันใช้วางน่ะมันเป็นไวรัสระดับธรรมดาน่ะ เลยต้องใช้เวลานานสักหน่อย ฉัน ฉันมีความคิดดีๆด้วย อะไรเหรอ ฉันรู้สึกว่าฉันเกลียดผู้ชายคนนั้นมาก เพราะงั้นในวันที่เขาจะตาย ฉันไม่อยากให้เขาตายอย่างสงบ อยากให้เขาโกรธมากกว่านี้ไหมล่ะ อีกจูบหนึ่งไหม บ้าเหรอ นี่จูบแรกฉันนะ ฮัลโหลคนดู ตอนนี้เอาไปหนึ่งตอนก่อนละกัน ขอโทษที่ต้องพูดอย่างนั้น แต่ตอนนี้ทำต่อไม่ไหวแล้ว <laughs> แค่ตอนเดียวมันก็ล่อไปแปดนาทีแล้วอะแล้วมันมีอีกตอนหนึ่งอะมันจะนานขนาดไหนวะเนี่ย <laughs> เอาเป็นว่าเดี๋ยวค่อยไปทบๆ ไปหาทบๆทบๆตบๆเอาในตอนหน้าก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึง แต่ตอนนี้มันก็ค่อนข้างยาวแล้วไง แปดนาทีอะเนาะ และอีกอย่างหนึ่งนี่คือระหว่างที่ผมทำนี่มันทำช้าเพราะไมค์กูช็อตนู่นนี่นั่นกูต้องแก้เสียงตรงไมค์ช็อตด้วยนิดหน่อย แถมมีไอ้นี่ยุงกัดผมด้วยโอ้ อันนี้เป็นปัญหาที่ผมไม่สามารถแก้ได้ว่ามันเกิดจากยุง แล้วก็อีกปัญหาหนึ่งครับ อันนี้ไม่สามารถแก้ได้ของแท้เลย อืดท้องชิบหาย เพิ่งกินข้าวมาแล้วแม่งมาพากย์เสียงอะแล้วแม่งโคตรอืดท้องเลยอะ เพื่อนน้องๆถามมาเออแล้วพี่ไปกินทำไมก่อนพากย์อะพี่ <laughs> พอดีผมหิวอะมันทนไม่ไหวก็อยากกินข้าวก็จัดสักหน่อยเลยก็แล้วกัน <laughs> แต่มันอืดท้องอะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับ พรุ่งนี้วันอังคารลง โอเค